สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่มาเจาะต่อจากคลิปที่แล้วเนาะที่ว่าเราลง Windows กันไปนะครับผมคลิปนี้เราก็จะมา ตั้งค่าอะไรต่างๆใน Windows 10 Pro นะครับ ก็ เริ่ม มาแล้วเนี่ยเราก็จะรอสักพักหนึ่งนะครับผมให้คอมพิวเตอร์เนี่ย ให้ตัว Windows 10 เนี่ยมันทำการค้นหา พวก driver อะไรต่างๆและทำการติดตั้งให้อัตโนมัตินะครับ ก็จะได้มาเป็นประมาณนี้เนาะส่วนใหญ่ก็จะติดตั้ง driver พวกการ์ดจอกับอุปกรณ์ต่อพ่วงให้นะครับผม โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็จะได้หน้าตามาประมาณนี้เนาะ สิ่งที่เราจะทำอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือ คลิกขวาเอาปุ่ม search ปรับให้มันเล็กๆนะครับผมจะได้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็เอาปุ่ม Cortana ออกนะครับผม แต่ถ้าใช้ก็เอากลับมาได้นะครับ อันนี้คือแบบของผมนะครับผม แล้วก็ย้ายตัวโฟลเดอร์เนี่ยคลิกซ้ายค้าง ย้ายไปทางด้านซ้ายสุดนะครับ เราเริ่มมาเนี่ยเราก็จะเอาตัว Windows เขาเรียกว่าอะไรนะ My Computer เอาออกมาก่อนนะครับผม ก็คลิกขวาแล้วกด Personalize ตัวนี้นะครับ แล้วก็กด Theme แล้วก็ เลื่อนลงมา Desktop Icon Setting นะครับ ติ๊กตรงนี้หนึ่งทีนะครับผมกด Apply โอเค เราก็จะได้มาแล้วนะครับผม DPC ย้าย Recycle Bin ไปไว้ขวาล่างนะครับ ย้าย DPC ไปไว้ด้านบน ทีนี้เราก็เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็เช็คดูนะครับผมว่าไดเราถูกต้องหรือเปล่านะครับ โอเคก็มีครบนะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็จะทำการคลิกขวา Setting ตรงนี้นะครับ ขอเซ็นเซอร์ด้านบนเนาะ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับผม กด Time Language นะครับ Language นะครับ กด Keyboard ครับผม กด Input Language Hot Key นะครับ Change Key นะครับ กดตัวนี้อยู่ข้างล่าง และอันนี้อยู่ข้างบน โอเค Apply โอเค ตัวนี้ทำให้เรากดปุ่มตัวหนอนได้นะครับผม กดกลับนะครับ เพิ่มภาษาไทยนะครับผม ถ้าไม่มีเนาะ นี่นะครับ กด add THAI ใช่ไหมครับ ไทย นี่นะครับ ถ้ามีแล้วมันก็จะ ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองลบไปก่อน ลบไปก่อน THAI ไทย next เห็นไหมครับ ติดตั้ง เมื่อก่อนมันต้องติดตั้งนะครับผม แต่ว่าครั้งนี้ผมไม่รู้ทำไมมันถึงไม่ต้องให้ติดตั้งแล้ว <laughs> ในส่วนของตรงนี้ก็ใช้อินเทอร์เน็ตดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็มันระหว่างนี้มาดูในส่วนของ Meet Now นะผมให้คลิกขวากดซ่อนไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลองกดปุ่มตัวหนอนดูนะครับผม เห็นไหมครับ ขวาล่างภาษาก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็ต่อมาก็ทำการคลิกขวา Setting เหมือนเดิมนะครับผม จะไปแบบเหมือนคนเริ่มต้นนะครับผม ด้านบนก็ขอเซ็นเซอร์ไว้เหมือนเดิมเนาะ แล้วกด Update and Security นะครับ กด Check for Update ครับผม แนะนำนะครับผมก่อนจะลงโปรแกรมอะไรเนี่ยให้มา Check for Update ก่อนนะครับ Check for Update เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการอัปเดตพวก แอนตี้ไวรัสให้มันแข็งแกร่งขึ้นนะครับผม แล้วก็พวก Windows เนี่ยอาจจะมีหน้าต่างการใช้งานที่ง่ายขึ้น หรือว่า <laughs> บางคนก็ไม่ชอบนะครับผม เห็นไหมครับผม แบบนี้เนี่ยก็คือมีอัปเดตนะครับ แล้วก็รอนะ ตัดมาตอนที่อัปเดตก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับผม ตอนที่มันมีปุ่ม Restart Now ขึ้นมาเนี่ยนะครับผมก็ตรวจเช็คกันนิดนึงเนาะว่าตัวอื่นมันอัปเดตเสร็จหรือยังนะครับ ก่อนที่เราจะกดนะครับผม ต้องรอให้ทุกตัวอัปเดตให้เสร็จหมดก่อนนะครับผมให้status มันเป็นแบบนี้นะครับผม pending นะครับผม ถ้าเกิดมันยังเป็น installing อยู่สักตัวหนึ่งเนี่ย ก็อย่าเพิ่งไปกด restart นะครับ เราก็รอต่อไปนะครับผม ทีนี้ก็ถือว่าจะสามารถ restart ได้แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับผมอย่าเพิ่งกด restart นะครับผมสำหรับคนที่เขียนโค้ดแล้วเนี่ย เวลาเราเก็บข้อมูลอะไรพวกนี้นะครับ แล้วตัวอักษรมันจะเป็นแบบเป็นเครื่องหมาย question mark นะครับผมในส่วนของภาษาไทยเนาะเราก็จะต้องมาตั้งตรงนี้นะครับผม ก็คือคลิกขวา setting เหมือนเดิม หรือว่ากดกลับมาตรงนี้ก็ได้เนาะอย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นก็ กดไปที่ Time and Language นะครับผม เหมือนขั้นตอนเดิมเลยที่เรามาทำการอะไรเอ่ย ที่เรามาทำการโหลดภาษาไทยเนาะ ให้เรากดไปที่คำว่า Region นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดเปลี่ยน ไปที่ตรงนี้นะครับผม Additional เนี่ยนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งทีเนี่ย กดไปที่ Region หนึ่งทีนะครับ หลังจากนั้นให้กดมาที่ Administrative ตรงนี้ หลังจากนั้นให้กดไปที่ Change System Locale นะครับผม ปรับเป็นภาษาไทยนะครับ THAI อยู่ไหน นี่แบบนี้นะครับผม หลังจากนั้นก็ทำการกดโอเค Apply แล้วก็ Restart นะครับผม เท่านี้ก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ สามารถเอาไปลงโปรแกรมหรือเอาไปใช้งานอย่างอื่นได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ